ต่อมาเราจะมาดูเสาหลักที่สองนะครับก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี เนื่องจากปัจจุบันกระแสของโลกาภิวัตน์แล้วก็แนวโน้มการทำข้อตกลงการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นทำให้อาเซียนเนี่ยจะต้องรวมกลุ่มการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อให้มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็ปรับปรุงการดำเนินงานให้ทันการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสการแข่งขันทางการค้าและการแข่งขันเพื่อดึงดูดการลงทุนที่ปัจจุบันนี้ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะถ่ายโอนไปสู่ประเทศเศรษฐกิจใหม่ๆอย่างเช่นจีนอินเดียแล้วก็รัสเซียเป็นต้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือ หนึ่ง เป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนในตลาดโลกเนื่องจากส่งเสริมให้เกิดการเปิดเสรีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตระหว่างประเทศสมาชิกที่ลึกซึ้งและก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้น สอง การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจจะเป็นการร่วมมือในด้านของการอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและการลงทุนเพื่อลดอุปสรรคทางด้านการค้าและการลงทุนให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนามาตรฐานการครองชีพความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนภายในประเทศแล้วก็ลดช่องว่างการเหลื่อมล้ำทางสังคมให้น้อยลงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะมีอยู่สี่คุณลักษณะก็คือ หนึ่ง การเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียว สอง การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค สาม การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของอาเซียน และ สี่ การบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลกความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในอาเซียนในยุคปัจจุบันที่สำคัญสำคัญก็ได้แก่ หนึ่ง เขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ อาฟตา เขตการค้าเสรีอาเซียนจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อส่งเสริมการค้าภายในอาเซียนให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นโดยการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันสินค้าอาเซียนลดต้นทุนการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศแล้วก็การสร้างอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจการใช้ประโยชน์จาก อาฟตา ก็คือสินค้าจะได้รับสิทธิการยกเว้นภาษีภายใต้ข้อตกลงว่าด้วยการใช้อัตราภาษีพิเศษเท่ากันสำหรับเขตการค้าเสรีอาเซียน สอง ความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียนหรือ เอ ที ไอ จี เอ ความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียนหรือ เอ ที ไอ จี เอ เริ่มจากการที่สมาชิกอาเซียนได้ปรับกฎเกณฑ์ทางการค้าทางด้านมาตรการภาษีและที่ไม่ใช่ภาษีให้ชัดเจนและรัดกุมยิ่งขึ้นโดยนำหลักการอื่นที่อยู่ในมาตรฐานสากลเข้ามารวมในความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียนรวมทั้งปรับปรุงสาระให้มันสอดคล้องกับความตกลงการค้าสินค้าระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาอื่นๆโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์แล้วก็พันธกรณีที่มีอยู่เดิมการเจรจาเกี่ยวกับการทำความตกลงการค้าสินค้าของอาเซียนเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า และได้มีการเจรจาอย่างต่อเนื่องจึงได้ข้อสรุปโดยคาดหวังว่าความตกลง เอ ที ไอ จี เอ จะช่วยจัดระบบเขตการค้าเสรีอาเซียนให้เป็นระบบมีความโปร่งใสกฎเกณฑ์ต่างๆสะดวกชัดเจนสะดวกต่อการตรวจสอบสอดคล้องกับความตกลงอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกับทุกภาคส่วน สาม ความตกลงด้านการค้าบริการของอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอ เอส ความตกลงด้านการค้าบริการของอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอ เอส ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อประเทศสมาชิกอาเซียนเห็นความสำคัญของการค้าบริการซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจมากขึ้นโดยความตกลงด้านการค้าบริการของอาเซียนมีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อขยายความร่วมมือในการค้าบริการบางสาขาที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับสมาชิกอาเซียนเพิ่มขึ้นเพื่อลดอุปสรรคการค้าบริการระหว่างประเทศสมาชิกและเพื่อเปิดตลาดการค้าและบริการระหว่างกลุ่มให้มากขึ้นโดยมีเป้าหมายที่จะเปิดเสรีอย่างเต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สี่ เขตการลงทุนอาเซียนหรือ เอ ไอ เอ เขตการลงทุนอาเซียนกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้อาเซียนเป็นแหล่งดึงดูดการลงทุนทั้งจากภายในและก็ภายนอกอาเซียนเสริมสร้างบรรยากาศการลงทุนที่เสรีและก็โปร่งใสและเสาสุดท้ายนะครับก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนการจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรในอาเซียนเพื่อให้มีความอยู่ดีกินดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันโดยเน้นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจระหว่างประเทศสมาชิกในด้านของความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์มรดกวัฒนธรรมรวมถึงการร่วมมือเสริมสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอาเซียน วัตถุประสงค์หลักๆก็คือ หนึ่ง การสร้างประชาคมแห่งสังคมที่เอื้ออาทร สอง การแก้ไขผลกระทบต่อสังคมอันเนื่องมาจากการรวมตัวทางเศรษฐกิจ สาม ส่งเสริมความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและการจัดการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้อง สี่ ส่งเสริมความเข้าใจระหว่างประชาชนในระดับรากหญ้าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมรวมทั้งการรับรู้ข่าวสารซึ่งเป็นรากฐานที่จะนำไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแผนงานการจัดตั้งประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนได้กำหนดกิจกรรมความร่วมมือไว้หกด้านด้วยกันก็คือ หนึ่ง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สอง การคุ้มครองและสวัสดิการสังคม สาม สิทธิและความยุติธรรมทางสังคม สี่ ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ห้า การสร้างอัตลักษณ์อาเซียน และ หก การลดช่องว่างทางการพัฒนา ต่อมาเราจะมาดูความร่วมมือทางด้านสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนในยุคปัจจุบันอาเซียนมุ่งหวังประโยชน์จากการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายในสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีความร่วมมือเฉพาะด้านที่ครอบคลุมในหลายด้าน ความร่วมมือทางด้านสังคมและวัฒนธรรมในยุคปัจจุบันที่สำคัญสำคัญก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ความร่วมมือด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเป็นดินแดนที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายทางกายภาพ มีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพ แต่เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็การสูญเสียจากความหลากหลายทางชีวภาพอย่างรุนแรง ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวอาเซียนจึงให้ความสำคัญกับความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมที่เริ่มมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตัวอย่างความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมในอาเซียนที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่น ศูนย์อาเซียนว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพหรือ เอ ซี บี ศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอาเซียนหรือ เอ เอช เอ ศูนย์ข้อมูลแผ่นดินไหวแห่งอาเซียนหรือ เอ อี ไอ ซี ศูนย์ประสานงานการควบคุมมลพิษจากหมอกควันข้ามพรมแดนแห่งอาเซียน และเครือข่ายการป้องกันและปราบปรามการค้าสัตว์ที่ผิดกฎหมายเป็นต้น ความร่วมมือทางด้านสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนอันที่สองนะครับก็คือความร่วมมือทางด้านการศึกษา อาเซียนเราส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการศึกษาในทุกระดับ รวมทั้งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การวิจัย กิจกรรมการประชุมสัมมนา การประชุมทางวิชาการ การฝึกอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากร ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน แล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืน ตัวอย่างความร่วมมือทางด้านการศึกษาในอาเซียนที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็อย่างเช่นโครงการโรงเรียนสีขาวในอาเซียน หรือเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียนเป็นต้น ต่อมาอันที่สามนะครับก็คือความร่วมมือทางด้านการพัฒนาเยาวชน อาเซียนได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนของประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อสร้างความตระหนักรับรู้เรื่องอาเซียนในกลุ่มเยาวชน โดยได้ดำเนินการผ่านทางด้านการศึกษาแล้วก็กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนอาเซียนในระดับภูมิภาค ให้มีการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า สร้างความตระหนักและความรับผิดชอบต่ออาเซียนการมีปฏิสัมพันธ์และก็ความเข้าใจอันดีต่อกันในหมู่เยาวชน อย่างเช่นการประชุมเยาวชนอาเซียนบวกสาม ดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้นำเยาวชนอาเซียน โครงการ สิบ องค์กรเยาวชนที่ประสบความสำเร็จหรือเทโยอาเซียนเป็นต้น และความร่วมมือทางด้านสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนอันสุดท้ายนะครับ ก็คือความร่วมมือทางด้านสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชากรอาเซียนให้ความสำคัญในการส่งเสริมความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชากรอาเซียน โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นหลายคณะ เพื่อร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่มั่นคงและปลอดภัย รวมทั้งการพัฒนาด้านสุขภาพอนามัย อย่างเช่น คณะกรรมการสำรองอาหารเพื่อความมั่นคงของอาเซียน หรือ เอ เอฟ เอส อาร์ บี คณะกรรมการบริหารเครือข่ายความปลอดภัยและอาชีวอนามัยอาเซียน เป็นต้น